สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชม มื้อนี้ยายวาดพาพี่พาน้องมานึ่งปลาค่ะพี่น้อง นึ่งปลาสดๆ งามๆ ค่ะพี่น้อง ยายวาดเมนูมื้อนี้คือ อยากกินนึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิกินหยังพี่น้อง กับข้าวแต่ละมื้อวนเวียนค่ะพี่น้อง อยากกินหยังกะคิดอยากเฮ็ดหยังกะเอานำมาเฮ็ดค่ะพี่น้อง ยายวาดได้ผักมาค่ะพี่น้อง ดอกหอม นี่ค่ะพี่น้อง งามขนาดเลย ดอกหอม ดอกต้นหอมเฮานี่ ดอกหอมเฮานี่ พี่น้อง เอามานึ่งค่ะพี่น้อง ผัก มีแต่ผักสวยๆ ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ยอดนี่ก็งาม ดอกผักกาดนี่พี่น้อง นี่ยายวาดสินำมานึ่งใส่กันค่ะพี่น้อง สวยงาม สวยงาม มีแต่ผักงามๆ ค่ะพี่น้อง บ่มีใบแมงลัก มื้อนี้ยายวาดใส่เป็นใบโหระพาค่ะพี่น้อง โหระพาก็ได้คือกันนะพี่น้องเนาะ นี่ ยายวาดใส่โหระพาแทนค่ะพี่น้อง ยายวาดมีเห็ดใส่พร้อมค่ะพี่น้อง เห็ด เห็ด เห็ดค่ะพี่น้อง เห็ด ซื้อเห็ดมาใส่นำค่ะพี่น้อง เมนูอยากกินค่ะพี่น้อง เมนูอยากกินนี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เห็ด ใส่เห็ดไปนำค่ะพี่น้อง ล้างแล้วเรียบร้อย วัตถุดิบของเราล้างเสร็จหมดแล้วนะคะ ยายวาดล้างแล้ว แล้วยายวาดก็สิมาหมักปลา หมักปลา มีใบเตย มีตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะ ยายวาดสิมาหมักปลาแล้วก็สินำขึ้นนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายวาดเตรียมตัวหมักปลาค่ะพี่น้อง หมักปลาแล้วจั่งเอาลงซึ้งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งยายวาดเฮ็ดตอนต่อไปค่ะพี่น้อง พี่น้อง ปลาที่ยายวาดสินึ่งเนาะค่ะเนาะ ยายวาดสิใส่เกลือค่ะพี่น้อง จะใส่เกลือเข้าไปค่ะพี่น้อง ใส่เกลือนี่มันบ่เค็มดอกพี่น้อง เพราะว่าเฮานึ่งแล้วน้ำมันก็สิไหลออกเนาะค่ะเนาะ ใส่เกลือกับชูรสเข้าไปค่ะพี่น้อง เฮาสิหมัก หมักน้ำมันก็สิไหลออกคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เครื่องสิเอาใส่เนาะค่ะเนาะ ยายวาดสิยัด โอ้ย ใส่ถุงมือข้างเดียวบาด หมักใส่เกลือกับชูรสค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังมากมายค่ะพี่น้อง แล้วเฮาสินึ่งสุกแล้วไปกินกับน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง เฮาสิมีแจ่ว มีเฮ็ดน้ำจิ้มกินนะพี่น้องเนาะ กับผักเนาะ นี่เครื่อง เดี๋ยวยายวาดสิเอาเครื่องมาใส่ในท้องเขานี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย ใส่ถุงมือข้างเดียวอีกแล้ว ลืม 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 มีใบเตยที่เขาย่างนี่แหละพี่น้อง ยายวาดสิยัดใส่ตะไคร้ แล้วก็ใบมะกรูด ยัดเข้าไปค่ะพี่น้อง ยัดเข้าไป ยัดให้มันเต็มท้องเลยพี่น้อง ยัดให้หอมค่ะพี่น้อง บ่ให้มีกลิ่นคาวค่ะพี่น้อง นึ่งให้สุกแล้วก็เฮาก็สิมีน้ำจิ้มอยู่นะพี่น้องเนาะ ก็คือน้ำจิ้มแซ่บๆ ปลานึ่งมันบ่ยากค่ะพี่น้อง งัดตะไคร้ใบขี้ตูดเข้าไป งัดใบเตยเข้าไปพี่น้อง มันหอมค่ะพี่น้อง เต็มท้องมันเลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง โอ้ย ยายวาดวางจะได้จับมือเดียวใส่ถุงมือข้างเดียว คือเก่า พี่น้อง ยัดเข้าไปพี่น้อง ท้องมันนี่ ยัดเข้าไปให้เต็ม เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ ยัดเข้าไปตะไคร้ใบมะกรูด ใบเตยอ่อนหอมๆ มื้อนี้มีใบเตยเด้อค่ะเด้อ ได้ใส่ใบเตย ถ้ายามใดบ่มีก็บ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง ยายเตย ยายใบ ยายใบเตย ใบเตย ใบเตยยายวาด เหลืออยู่ตั้งแต่มื้อที่ยายวาดเฮ็ดไอ้นั่นน่ะพี่น้อง เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไอ้กล้วยบวชชีค่ะพี่น้อง ยายวาดก็เลยได้เอามายัดแก้คาวค่ะพี่น้อง มันสิหอมแล้วก็เนาะ เวลาเฮาซื้อปลาเผา เวลาเฮาขี้เกียจเฮ็ด เฮาก็ไปซื้อเขา เขาก็ยัดพวกนี้แหละพี่น้อง ยัดเครื่องนี่แหละ เข้าไปในท้องในพุงมันนี่ ที่เขาผ่าไว้นี่ ที่เขาล้างทำความสะอาดแล้ว ยัดเครื่องเข้าไปให้มันเต็มแล้วเฮาก็เอาไปนึ่ง อันนี้เฮานึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้ย่างค่ะพี่น้อง ยายวาดสินึ่งกินกับผัก นึ่งใส่ผัก ตำแจ่วแซ่บๆค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะ เต็มท้องแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตา นี่ค่ะพี่น้อง ยายวาดยัดเรียบร้อย ปลานิล ยายวาดสินึ่งเด้อค่ะเด้อบาด นึ่ง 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 ใบกะเพราค่ะพี่น้อง ยายวาดใส่ใบกะเพราลงก่อน เออ บ่แม่นใบโหระพา อุ้ย เว้าผิดเว้าถูก ยายวาดก็ได้นี่ค่ะพี่น้อง ใบนี้ค่ะพี่น้อง ใบโหระพา รองด้วยใบโหระพา เพราะว่ายายวาดไม่มีใบแมงลัก ปกติแล้วยายวาดซื้อใบแมงลักมาค่ะนะ พี่น้อง ยายวาดก็สินำลงหม้อค่ะพี่น้อง นำลงซึ้งค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อจักสิกินหยังพี่น้อง เบื่อกับข้าวกับน้ำค่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลานี่มันก็เป็นหลักเนาะ บ่อยากก็ต้องกินค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง น้ำหมักที่เหลือเฮาก็ราดตัวปลาเข้าไป ราดตัวปลาเข้าไป น้ำนัวมันพี่น้อง น้ำชูรสกับน้ำเกลือค่ะพี่น้อง นึ่งแล้วมันก็เดือดขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง ก็สิจืดคือเก่านั่นล่ะ บาดที่นี้เฮาก็ใส่ไอ้ น้ำจิ้มเป็นหลักอยู่แล้ว จากนั้นยายวาดก็ใส่ผักมาใส่ได้บ่ะ เอาเห็ด เอาเห็ด เอาเห็ดมาใส่ อันนี้แล้วก็โหระพานี่ใส่ละหอมพี่น้อง เอาเห็ดมา เห็ดมา นี่ค่ะพี่น้อง เห็ด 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 เห็ดนางฟ้า พี่น้อง ใส่เห็ดเข้าไป อันนี้แนวแซ่บอยู่แจ่วเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายวาดสิตำน้ำจิ้มแบบบ่ต้องใส่ปลาร้าค่ะพี่น้อง สิตำแบบกินกับข้าวสวยอะพี่น้อง วันนี้จะใช้เป็นข้าวสวย ก็จะตำอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง ตำแบบใส่ปลาร้าเนี่ย ยายวาดเอาข้าวเหนียวมาจิ้มนะพี่น้องเนาะ ผักยายวาดมีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนผัก อ่อนซ้อนผัก ไปตลาดอ่อนซ้อนผัก ผักงามพี่น้อง เป็นคนที่ว่า ขาดผักบ่ได้ เห็นผักนี่สะออนนะพี่น้อง ยายวาดสินึ่งพร้อมกันเลยนะคะพี่น้อง ปลากะสุกบ่ยากค่ะ ปลานี่สุกง่ายๆ นะคะพี่น้อง ดอกหอมนี่ก็หวานแซ่บ เมนูของยายวาดมื้อนี้ นึ่งผักนึ่งปลาค่ะพี่น้อง รวมมิตรเลยเนาะค่ะเนาะ รวมไปเลยค่ะพี่น้อง พี่น้อง ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวยายวาดสินำไปนึ่งแล้วค่ะเด้อพี่น้อง ยายวาดจะยกขึ้นเตานะคะ พี่น้อง บาดที่นี่ ไปแล้ว ยกขึ้นเตา ยกขึ้นเตา เอาละพี่น้อง เดี๋ยวรอชมตอนที่ปลาเฮา นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ยายวาดเอามานึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ยายวาดเอาขึ้นเตาแล้วค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว รอให้มันสุกเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ยายวาดสิเฮ็ดแจ่วค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดน้ำจิ้มบาดนี้ ระหว่างรอนึ่งปลา ยายวาดคั่วพริกก่อนนะคะพี่น้อง คั่วพริกไปตำแจ่วก่อน คั่วพริก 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 คั่วหอม กระเทียม เขือเทศ บักกอก ลูกว่า แม่ว่าสิตำน้ำจิ้มพริกสด กินกับข้าวสวยแบบซีฟู้ดแบบง่ายๆ ลูกบอกว่าอยากกินน้ำพริกมะกอก อยากกินน้ำพริกปลาร้านะแม่ ว่าซั่น ก็เลยได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย ทีแรกว่าสิตำแบบง่ายๆ เอาน้ำพริกมะกอก เอาน้ำพริกมะกอกว่าซั่น ว่าก็เลยได้มาคั่วพี่น้อง ทีแรกยายวาดสิตำพริกสดเลยเด้อค่ะ คั่วพริกก่อนพี่น้อง ช่วงระหว่างเรารอนึ่งปลาเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่คะพี่น้อง เห็นพริกยายวาดบ่ในกระทะ มีพริกมีมะเขือเทศมีมะกอกครบหมดเลยค่ะพี่น้องยายวาดคั่ว คั่วกันค่ะพี่น้อง คั่วคั่วแล้วมันสุกๆแล้วยังไปตำค่ะพี่น้อง หลังจากที่คั่วแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง คั่วแล้วยายวาดสิมาตำนะคะเด้อระหว่างเฮารอนึ่งปลาค่ะพี่น้อง ยายวาดก็ตำแจ่วถ่าค่ะพี่น้อง เพราะว่า นึ่งปลา กับแจ่วก็สิให้มันแล้วทันกันเนาะพี่น้องเนาะ ตำแจ่วถ่าก่อนค่ะพี่น้อง ตำแจ่วตำแจ่วมะกอกคือเก่าว่าสิตำแจ่วเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นน้ำจิ้มง่ายๆลูกบอกว่า เอาเป็นพริกขั่วปลาร้าหน่อยแม่ว่าซั่นก็เลยได้เฮ็ดพี่น้อง หอมกระเทียมพริก ขี้หนู พริกหยวกร่วมกันเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องยายวาดตำสูงลงมาอยู่ยายวาดบ่ได้ลงนั่งกับพื้นค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้บ่ได้ยกลงค่ะพี่น้องบ่ได้ลงนั่งข้างล่าง นั่งพื้น วันนี้บ่ได้ขนลงค่ะพี่น้อง ตำอยู่ที่สูงค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่มืดบ่พี่น้อง มืดที่บ่ค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ สิว่ายายวาด เฮ็ดหยังมามับมามับอยู่สิว่า เห็นบ่เห็นบ่เห็นว่าเดี๋ยวนายยายวาดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง ตำแจ่วค่ะพี่น้องตำแจ่วตำแจ่ว ตำแจ่วกินกับนึ่งผักพี่น้อง กินอาหารแต่ละมื้อจ้าสิกินหยังแล้วก็บ่ฮู้แนวสิมาเฮ็ดพร้อม เฮ็ดแล้วถ้าบ่กินมันก็บ่แม่นมันต้องหาแนวที่เรากิน ถ้าเราบ่อยากเราเอามาเฮ็ดมันก็บ่มีผู้กินเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องเอาที่เรา <coughs> เฮ็ดให้กิน พี่น้อง แจ่วยายวาด แจ่วถ่านึ่งปลา พี่น้องเห็นบ่คะ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ เห็นนำยายวาดบ่คะ มื้อนี้ยายวาดบ่ได้ยกลง ยกตำอยู่เทิงๆ เลยค่ะพี่น้อง <laughs> เห็นบ่คะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวยายวาดสิใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศกับบักกอกเด้อค่ะเด้อ ส้มมะเขือเทศกับส้มบักกอกเนาะค่ะเนาะ อีสานบ้านข่อย พี่น้องเอ้ย อีสานบ้านข่อย ตำแจ่วบักกอก แจ่วบักกอกใส่มะเขือเทศ ก็พอแล้วค่ะพี่น้อง มะกอกมะเขือเทศ แล้วก็ใส่ชูรส เติมชูรสนะพี่น้อง นะ ผงนัว นี่ว่าใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ <coughs> โอ้ย คอแห้ง ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปหน่อย น้ำปลาตามเข้าไป ใส่สักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเค็มเนาะ สิบ่แซ่บ ชูรส น้ำปลา ปลาร้า ปลาร้าสุกค่ะพี่น้อง ปลาร้าสุก ใส่ปลาร้าสุกค่ะพี่น้อง คืออั่วรัวๆ เป็นตาจ้ำใช่บ้าน นี่มันต้องเอาข้าวเหนียว ต้องเป็นข้าวเหนียว ต้องนึ่งข้าวเหนียวแล้วแบบนี้ ยายว่าสิกินกับข้าวสวยว่าซั่น ลูกว่า ให้ตำปลาร้าอีก มันก็สิต้องกินข้าวเหนียวแหละ สิแซ่บพี่น้องเนาะ แจ่วเฮาก็ได้แล้วพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ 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 เห็นแจ่วนำยายวาดบ่ค่ะ เดี๋ยวยายวาดตักออก ตักออกก่อนเด้อค่ะเด้อ จั่งสิไปเบิ่งนึ่งปลาบาดว่าได้ละยัง ใส่ถ้วยเก่านี่ล่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง แจ่วมะกอก มานี่พี่น้อง แจ่วบักกอกค่ะ แจ่วบักกอก กอกมะเขือเทศ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า รู้ว่านึ่งปลาบ่ตำแจ่วปลาร้าก็บ่เข้ากันแล้วว่าซั่น ทีแรกแม่ว่าสิบ่ตำเด้อพี่น้อง แม่ว่าสิเอาแบบง่ายๆ แบบซีฟู้ด แบบจิ้มพริกสดอ่ะ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วแจ่ว หน้าตาแจ่วก็สิออกมาประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนึ่งปลากันค่ะพี่น้องว่าสุกแล้วยัง ไปเบิ่งนึ่งปลา มาพี่น้อง มาเบิ่งนึ่งปลากันบาด ได้แล้วยัง โอ้ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้วค่ะ ปิดแก๊ส นำออกไปเลย ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวยายวาดสิตักออกค่ะพี่น้อง <coughs> อันนี้มะเขือ ตักส่วนที่เฮาสิกินออกไปนะพี่น้อง มะเขือ มะเขือ พี่น้อง นึ่งมะเขือยาวพร้อมมะเขือ นึ่งเอาเลยค่ะ ดอกผัก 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 <coughs> ดอกผัก แล้วก็เห็ด เห็ด เห็ด พี่น้อง เดี๋ยวมันฮ้อนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวยายวาดตักออกไปก่อนค่ะพี่น้อง ตักก่อน มันฮ้อน มันเป็นอันว่านึ่งปลาของยายวาดเรียบร้อยค่ะพี่น้อง สุกแล้วค่ะ พร้อมกินแล้วพี่น้อง ไปกินนำกันค่ะพี่น้อง แซ่บๆ ค่ะ นึ่งเห็ด ผักหลายๆ อย่างรวมกันค่ะพี่น้อง ผักหลายอย่างรวมกันนะคะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง แจ่วปลาร้าใส่บักกอกคือเก่าค่ะพี่น้อง แจ่วมะกอกเด้อค่ะเด้อ ตำแจ่วบักกอกคือเก่าพี่น้อง ตามคำเรียกร้องของลูก ตำแจ่วมะกอกปลาร้าเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิบ่ตำแบบนี้ ตำจิ้มซีฟู้ด จิ้มกับข้าวสวยฮ้อนๆ เอาโลด ทีนี้ก็เลยกลายมาเป็นน้ำพริกมะกอกคือเก่าค่ะพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จสิ้นค่ะพี่น้อง นึ่งปลาขาวจั๊วะ นึ่งไปสองตัวค่ะพี่น้อง นึ่งผักเยอะๆ กินกับแจ่ว มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคน ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามารับชม และติดตามคลิปของยายวาดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดเลิฟ กดกระดิ่งดำให้ยายวาดนำเด้อค่ะเด้อ ทุกท่านทุกคน เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของยายวาดเนาะค่ะเนาะ ยายวาดสิหาคลิปมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกับยายวาดอีกค่ะพี่น้อง จักสิอยากหยัง จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ แต่ละมื้อ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านทุกคน สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย เลิฟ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  สวัสดีค่ะ